สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้พบกับครูแป้นนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้ครูแป้นก็มีคลิปวิดีโอสาระความรู้ เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเหมาะสม และมีมารยาทมาฝากนักเรียนกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเหมาะสมและมีมารยาทกันนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 3
ยืนงงในพงไพร
และบทที่ 8 นะครับ ตลาดโบราณกับแก๊งจักรยานโบแดง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ 1. ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและเหมาะสม 2. ใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาท 3. บอกข้อดีข้อเสียของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้ ก่อนเรียนเรามาสำรวจความรู้กันก่อนนะครับ นักเรียนเคยพบปัญหาในการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือไม่ ถ้าเคยพบปัญหาอะไรบ้าง และแก้ปัญหาอย่างไรครับ กดหยุดเพื่อตอบคำถามกันนะครับ ระหว่างการเล่นในสนามกับเพื่อน และการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟน นักเรียนชอบกิจกรรมใด เพราะอะไรครับ กดหยุดเพื่อตอบคำถามกันนะครับ หากนักเรียนพบเพื่อนหรือบุคคลที่รู้จักแสดงความคิดเห็นล้อเลียนหรือหยาบคายกับผู้คนอื่นในสื่อสังคม นักเรียนจะทำอย่างไรกันครับ เก็บคำถามไว้ตอบกันนะครับ กดหยุดเพื่อตอบคำถามกันนะครับ
ยืนงงในพงไพร
ในเวลาหลังเลิกเรียน นักเรียนแต่ละคนก็จะมีกิจกรรมในระหว่างรอผู้ปกครอง อาจจะเป็นเล่นที่สนามเด็กเล่น หรือว่าทำการบ้านอ่านหนังสือรอผู้ปกครองมารับ แต่สำหรับป้อมนะครับ วันนี้มีเกมใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆและเพื่อนๆให้ความสนใจกันมากเลยนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาเพื่อปลูกป่า นักเรียนควรเตรียมตัวอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาดูการเตรียมตัวสำหรับการปลูกป่าในวันรุ่งขึ้นของเด็กนักเรียนทั้ง 4 คนนี้นะครับ
นักเรียนคิดว่า ใครในภาพมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมสำหรับคืนก่อนไปทัศนศึกษาครับ
ใช่เลย ป้อมเอาแต่เล่นโทรศัพท์จนไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไปทัศนศึกษาจนคุณแม่ต้องมาเตรียมให้ แล้วอีกคนนะครับ นักเรียนคิดว่าใครครับ ใช่แล้วนะครับ ถ้าเรามองภาพนะครับ เราจะเห็นกุ้งเล่นโทรศัพท์ในเวลากลางคืนใช่ไหมครับ และยังเล่นในผ้าห่มด้วย นักเรียนคิดว่าผลกระทบจากการเล่นโทรศัพท์ในที่มืดๆ แสงสว่างน้อยๆ จะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างครับ ใช่แล้วนะครับ การเล่นโทรศัพท์ที่มีปริมาณแสงน้อยจะทำให้เกิดผลเสียต่อสายตาเราได้ และถ้าเรายิ่งนอนดึกด้วยก็จะทำให้เราตื่นไปสายนะครับ เห็นไหมครับ ผลกระทบต่อการนอนดึกของกุ้ง
ทำให้ตอนเช้ากุ้งตื่นสาย และทุกคนต้องรอกุ้งมาขึ้นรถอยู่คนเดียว
นักเรียนอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ แบบนี้ไม่ดีเลยใช่ไหม มาถึงศูนย์อนุรักษ์พันไม้นะครับ ขณะที่พี่เจ้าหน้าที่กำลังเปิดวิดีโอแนะนำนั้น เปิดยังไงก็เปิดไม่ติด นักเรียนคิดว่าทำไมพี่เจ้าหน้าที่ถึงเปิดไม่ติดครับ ใช่แล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าลืมเสียบปลั๊กหรือแบตเตอรี่หมดนั่นเองครับ เรามาดูวิธีการตรวจสอบอุปกรณ์เบื้องต้นเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์แล้วเครื่องไม่ทำงานกันนะครับ 1. ตรวจดูว่าปลั๊กเสียบแน่นหรือไม่ 2. ตรวจดูสวิตช์ปลั๊กไฟเปิดอยู่หรือเปล่า 3. ตรวจสอบสายพ่วงต่างๆ 4. ตรวจสอบสัญลักษณ์ว่าชาร์จอยู่หรือไม่ พี่เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกป่ากับครูและนักเรียน ซึ่งแต่ละคนก็ให้ความสนใจอย่างดีครับ แต่ก็ยังมีบางคนที่มัวเล่นแต่โทรศัพท์ นักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับ เมื่อถึงพื้นที่การปลูกป่านะครับ นักเรียนแต่ละคนก็ช่วยกันปลูกป่าอย่างสนุกสนาน แต่ เราลองสังเกตดูนะครับว่ามีใครหายไป ใช่แล้วนะครับ ก็คือป้อมนั่นเองที่หายไป มาดูทางด้านป้อมนะครับ ยังเล่นเกมโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างอยู่เลย เกิดอะไรขึ้นนะ ป้อมแบตหมดครับ แล้วทีนี้ป้อมจะทำอย่างไร เมื่อป้อมเงยหน้าขึ้นมา เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช่แล้วนะครับ ป้อมหลงป่า ผลของการไม่ใส่ใจฟังสิ่งต่างๆที่พี่เจ้าหน้าที่แนะนำส่งผลให้ขณะทำกิจกรรมต่างๆทำให้ป้อมเดินหลงป่ากับเพื่อนๆและคุณครู ถ้านักเรียนเป็นป้อม นักเรียนจะทำอย่างไรครับ ใช่แล้วนะครับ นักเรียนต้องมีสติหาทางแก้ไขปัญหา รู้จักวางแผนต่างๆว่าจะแก้ไขอย่างไร สุดท้ายนะครับ ป้อมก็ได้เจอกับเพื่อนๆ เรามาดูวิธีการใช้งานเทคโนโลยีอย่างเหมาะสมกันนะครับ สมาร์ทโฟนมีทั้งประโยชน์และโทษ เราต้องใช้อย่างเหมาะสมกันนะครับ เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวเราด้วย เห็นไหมครับ เวลาที่ป้อมหลงทาง เพราะว่าไม่สนใจสิ่งต่างๆรอบตัว มัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่จนทำให้เดินหลงทางใช่ไหมครับ 3. เมื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ เราควรปฏิบัติตามกฎ และฟังคำแนะนำของพี่ๆเจ้าหน้าที่กันนะครับ และข้อสุดท้าย การใช้สมาร์ทโฟนโดยไม่แบ่งเวลาให้เหมาะสม จะเกิดผลเสียเราอย่างไรครับ เราคุ้นๆไหมครับ ว่าการเล่นเกมดึกจนทำให้ตื่นสาย ไปไม่ทันเวลาจะเหมือนใคร จะเหมือนกุ้งใช่ไหมครับ ถ้าเราเล่นเกมเป็นเวลานานจะทำให้เรารู้สึกปวดตาและเสียสายตาได้นะครับ เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ อยู่ในบทที่ 8 ตลาดโบราณกับแก๊งจักรยานโบแดง ในเช้าวันจันทร์ นักเรียนเล่าเรื่องราวตลาดโบราณให้คุณครูฟัง ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็สนใจเรื่องตลาดโบราณกันมากนะครับ คุณครูจึงชวนนักเรียนทำแผนที่ในการท่องเที่ยวจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์กันนะครับ โปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือโปรแกรม Paint นั่นเองครับ โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมที่สามารถแก้ไขได้ ตกแต่งไฟล์ได้ สามารถเคลื่อนย้ายข้อความหรือภาพสะดวกได้ยิ่งขึ้นครับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ อยู่ดีๆก็ไฟดับขึ้นมา จะทำยังไงดีล่ะครับ นักเรียนแต่ละคนไม่ได้เซฟงานกันเลย ฉะนั้นก็คงต้องทำงานใหม่หมดเลย แต่ว่าทำในห้องคอมไม่ได้แล้ว อิ่มเลยเสนอว่าเราน่าจะไปทำงานกันข้างนอกนะครับ เมื่อออกมานั่งทำงานข้างนอกห้องเรียน นักเรียนแต่ละคนก็ได้ช่วยกันทำงานกันอย่างสนุกสนาน และร่วมมือกันอย่างดีครับ การที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลนั้น มารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวว่าผู้อื่นในทางที่เสียหาย ไม่เผยแพร่ภาพลามก หรือภาพต่างๆที่ไม่เหมาะสมกันนะครับ ครูขอยกตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับ มีร้านค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่ขายดีมากๆในตลาดแห่งนี้ พี่คนนี้มีชื่อว่าไมเคิล ที่ร้านส้มตำพี่ไมเคิล พี่ไมเคิลเป็นคนใจดี และขยันตั้งใจทำงาน เป็นมิตรกับคนที่มาในร้าน และพี่ไมเคิลชอบอัดวิดีโอสอนการทำส้มตำด้วยนะครับ คุณครูได้พานักเรียนมาทานร้านส้มตำพี่ไมเคิล และรู้สึกประทับใจร้านส้มตำของพี่ไมเคิลมาก เพราะส้มตำที่ร้านนี้อร่อย โป้งจึงได้ถามพี่ไมเคิลว่า ร้านของพี่ตำอร่อยมากเลยนะครับ เป็นสูตรลับใช่ไหม ซึ่งพี่ไมเคิลก็ได้เปิดวิดีโอให้กับโป้งและก้อยดู สูตรวิธีการทำส้มตำของพี่ไมเคิลบนอินเทอร์เน็ต แต่เมื่อดูวิดีโอจบ สีหน้าพี่ไมเคิลก็ได้เปลี่ยนไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่ไมเคิลนะครับ เรามาดูกัน พี่ไมเคิลได้อ่านข้อความหรือคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้านลุงอ้วนที่ตลาดอร่อยแต่แพง ลุงอ้วนตำส้มตำได้แซ่บมาก คงจะอร่อยจริงดูจากพุงของพ่อครัวสิ
กินร้านนี้หุ่นจะเหมือนพ่อครัวไหมอะ
คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน นักเรียนคิดว่าการแสดงความคิดเห็นแบบนี้เหมาะสมไหมครับ ใช่แล้วนะครับ ไม่เหมาะสมเลย เพราะทำให้คนที่ถูกว่ารู้สึกเสียใจ และควรสื่อสารด้วยความเมตตา รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรากันนะครับ เรามาดูวิธีการแสดงความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องกันนะครับ 1. เราควรใช้คำสุภาพในการติดต่อสื่อสารบนโลกออนไลน์ 2. รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา 3. สื่อสารด้วยความเมตตา 4. เราไม่ควรนำประเด็นที่ไม่ควรพูดนำมาพูดกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การล้อเลียนผู้อื่นเกี่ยวกับรูปร่าง หน้าตา สีผิวนั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนก็มีทั้งประโยชน์และโทษเช่นกันครับ เราต้องใช้อย่างเหมาะสม ใช้อย่างให้พอดี ให้ความสำคัญกับสิ่งรอบข้าง การใช้สมาร์ทโฟนโดยไม่แบ่งเวลาให้เหมาะสม จะเกิดผลเสียเราอย่างไรบ้างครับ เรายังจำได้ไหมครับ ว่ากุ้งเกิดผลเสียอย่างไร ใช่แล้วนะครับ กุ้งเกิดผลเสียโดยการมาโรงเรียนสายนั่นเอง การเล่นเกมเป็นเวลานานจะทำให้เรารู้สึกปวดตานะครับ หรือว่าเสียสายตานั่นเองครับ เมื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ เราควรปฏิบัติตามกฎ และฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กันนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์สร้างชิ้นงาน เราสามารถแก้ไข ตกแต่งไฟล์ เคลื่อนย้ายข้อความหรือภาพได้สะดวก แต่ถ้าหากเราไม่บันทึกไฟล์ เมื่อไฟฟ้าดับ ก็จะทำให้งานต่างๆของเราหายไปได้นะครับ การสร้างชิ้นงานโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ จะทำให้เราสามารถหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆของจริงได้ และทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้นะครับ บนโลกอินเทอร์เน็ต นักเรียนควรสื่อสารและแสดงความคิดเห็นโดยใช้คำสุภาพ เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น โดยไม่นำประเด็นต่างๆมาล้อเลียนผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น รูปร่าง หน้าตา สีผิวนั่นเองครับ